วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวคอนโทรลน้ำมันนะครับหน้าที่ของตัวคอนโทรลน้ำมันก็คือทำหน้าที่แบ่งน้ำมันหรือว่าแยกทางเป็นสวิตช์นะครับสั่งงานให้ปั๊มดัมไปยกกระบอกตัวแม่หรือตัวลูกเราจะมาแนะนำ oil part ของเรารุ่นใหม่ เราจะมาดูข้อดีของ OP30L นะครับถ้าเป็น OP27 ระบบเดิมขณะที่คอนโทรลน้ำมันทำงานไม่ว่าแกนจะเลื่อนซ้ายหรือขวามันจะมีส่วนที่โผล่มาสัมผัสกับอากาศซึ่งตำแหน่งตรงนี้เองมีโอกาสที่ทำให้สิ่งแปลกปลอมสิ่งสกปรกเข้าไปข้างในได้ก็จะทำให้โอริงของตัวคอนโทรลน้ำมันเนี่ยรั่วอายุการใช้งานของคอนโทรลน้ำมันก็จะสั้นลงแต่ถ้าเป็นตัวใหม่ครับเป็นระบบปิดถึงมันจะเลื่อนมันก็จะเลื่อนข้างในครับเราจะมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นมั่นใจเรื่องสิ่งแปลกปลอมหลุดเข้าไปในระบบน้ำมันไฮดรอลิกของเราได้เลยครับ โอริงของเราเป็นโอริง2ชั้นเพราะฉะนั้นระบบการรั่วซึมหรืออายุการใช้งานของคอนโทรลน้ำมันยาวกว่าแน่นอนนะโอริงเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับ1 2 อยู่ข้างละ1อันนะครับทำงานป้องกันไม่ให้น้ำมันไหลแต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ของเรามีโอริงด้านละ2ตัวครับชั้นที่1ชั้นที่2และอีกด้านหนึ่งชั้นที่1ชั้นที่2อันนี้จะเป็นโอริง2ตัวนะก็อายุการใช้งานมากกว่าแน่นอนอยู่แล้วครับ OP30L สามารถทดแทนได้ OP27 แล้วก็ S75 ท่อทางน้ำมันนะฮะโดยปกติจะมีรูเข้าอยู่1รูแล้วก็มีรูออก2รูแต่ถ้าท่านบอกว่าเอามาเปลี่ยนกับตัวนี้ได้ไหมได้ครับน้ำมันผมเข้าด้านบนนะไม่มีปัญหาครับเราย้ายน็อตตัวนี้ครับมาปิดรูเข้าด้านหน้า OP30L ก็จะทำหน้าที่แทนตำแหน่งของ S75 ได้ 100% OP30L ของเรานะครับอุปกรณ์น้อยติดตั้งง่ายแล้วก็ยืดอายุการใช้งานสนใจสอบถามข้อมูลได้ที่ Line แอด Facebook แล้วก็เว็บไซต์ wellinterparts ครับ